อ่าเห็นพี่ออฟไหม
พี่อ้อมบอกให้บางไว้ค่ะ
อ่ะวันนี้นะคะเริ่มดีค่ะบวงสรวงแล้วด้วงกับเธอ
ครับ
อ่ะตบมือ
ตบมือ
ตบมือ
เขาถามแต่เราตบมือเลิศมาก
วันนี้ก็บวงสรวงแล้วดีใจมากๆเลยครับผมวันนี้เป็นแบบเลิกงามยามดีใช่ไหมครับพี่ก้า
ครับ ตอนนี้เราพูดครับครับไม่ได้นะ ถ้าอยู่กับตี๋ต้องพูดครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มให้แบบว่าแนะนำตัวกันก่อนดีกว่า
ได้สิ
เริ่มจากผู้กำกับก่อนค่ะ
เริ่มจากผู้จัดก่อนดีไหมคะ
ผู้จัดครับ
งงเลย ครับก็แนะนำตัวจริงป่ะเนี่ยครับ
จริงจริง
อันนี้เรื่องจริงเหรอครับ
จริง
งง
ให้พี่ออฟ
ตัวละครลับไม่ได้เล่นเรื่องนี้ครับ แต่ว่ารับบทเป็นผู้จัดไม่ได้กำกับมาเรื่องนี้
รับบทเป็นผู้จัด
เป็นผู้จัดของซีรีส์เรื่องนี้ครับผม
ครับผม
ค่ะแล้วก็มีผู้กำกับ
ใช่รับบทเป็นผู้กำกับเหมือนกันค่ะ
เออ
กล้าค่ะรับบทเป็นผู้กำกับ
ครับผม สวัสดีครับตี๋ตี๋ครับรับบทเป็นด้วงครับผม
เย้ต้องตบมือให้ด้วย
ครับ
นี่เด้อ
สวัสดีครับป๋อนะครับรับบทเป็นฉินครับ
เย้
เย้
อ่ะ
อ่ะ
เพื่อน
เพื่อน
เอาเพื่อนก่อนนะ
เพื่อนก่อน
ก่อน
สวัสดีครับคีนะครับรับบทเป็นโต้งครับผม
อ่า
โบ๊ทโบ๊ทอ่ะ
สวัสดีครับดิวนะครับรับบทเป็นคิมครับ
อ่า
เอามาเร็ว
สวัสดีครับ เวฟนะครับ รับบทเป็นแปะครับ
เย้น้องแต่
น้องแปะ
สวัสดีครับน็อตนะครับรับบทเป็นเจมี่ครับ
เจมี่
เจมี่เจตนา
ผู้กำกับก็คืออวยสุดเลย
เราต้องเด็กลงไงไม่ใช่เราต้องน่ารัก
อ่ะบวงสรวงแล้วค่ะวันนี้เริ่มดีมากเลยฝนตกแล้วก็มาหยุดพอดีเลย
ใช่ ก็ฝนตกแล้วก็หยุด
หยุด
แล้วก็มีตกเบาๆให้แบบเดี๋ยวร้อนมาก แล้วก็หยุดอีก
เขาบอกว่านี่คือเทวดารับรู้แล้วนะ
ใช่ ยังไงคุณน้ำชา
เขาบอกว่าเป็นความเชื่อว่าถ้าเกิดว่าบวงสรวงที่ไหนแล้วมีฝนปล่อยๆออกมา แล้วพอแบบบวงสรวงเสร็จปุ๊บฝนหายแปลว่านี่คือแบบประทานพรที่แท้จริงแล้ว
โอเค คราวนี้ลุ้นต่อเลยว่าจะอย่าตกแล้วนะคะ
แสดงว่าก็คือเปิดกล้องได้เลย
ก็
อุ้ย
ก็จริง ๆ เดือนนี้ก็เปิดกล้องแล้วฮะ
อุ้ย
ปังๆ spoil แบบงง
spoil มาก
ครับ
เปิดกล้องเลย
ใช่ครับ ก็แบบจริง ๆ น้องๆ ก็เตรียมความพร้อมมานานมากๆแล้วนะครับ จริงๆ แล้วที่แบบอัปเดตบ้างไม่อัปเดตบ้างนะฮะ แต่ว่าคือทุกวันที่มีงานนะครับ น้องก็แบ่งเวลาเนาะมีซ้อมบอยแบนด์มีออกงานอีเวนต์แล้วก็มาเนี่ยครับมาเวิร์กช็อปก็
ช่วงพีคเลย
ใช่ครับ แต่ว่าจริงๆเวิร์กช็อปแบบเวิร์กช็อปมาค่อนข้างแบบพอสมควรแล้วเนาะ
ใช่
ใช่ใช่ก็คิดว่าเป็นจำนวนที่เยอะครั้ง
ใช่ใช่
สำหรับ
อุ้ย
ในการ
เยอะเยอะ
ในการเวิร์กช็อปแหละสำหรับการนะแต่ก็
ครับ
ก็ยังจะรู้สึกว่ายังต้องเวิร์กช็อปต่อไปอีก
ครับ
แต่
ไปเรื่อย
เปิดกล้องด้วยเวิร์กช็อปด้วยเปิดกล้องด้วย
ๆใช่
ครับผม
ก็ให้แน่นไปเรื่อย
ครับ
แต่ว่าเห็นมีนักแสดงหน้าใหม่ๆ
ใช่
ใช่
ยังไงคะ
ยังไงคะ
พูดกลับก่อนเป็นยังไงคะน้องๆเหล่านี้
น่ารักก็คิดว่าน้องๆโดน shoot มาด้วยความแบบตรง character เนาะแล้วก็น้องๆก็ใหม่ แต่ว่าก้าก็รู้สึกว่าก็เตรียมตัวน้องมาได้ดี ต้องรอดูในซีรีส์ว่าจะออกมาเป็นยังไง อันนี้ไม่ได้คาดหวังนะฮะ
โอ้ย
ผ่านเวิร์กช็อปมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะที่เวิร์กช็อปที่ผ่านมากับน้องๆหน้าใหม่
ก็ถ้าน้องๆหน้าใหม่เราก็ต้องตี๋ ป๋อเนาะ ซึ่ง <laughs> ก็คิดว่าตอนนี้น้องพร้อมมาก ๆ แล้ว แล้วก็เข้าใจตัวละครแล้ว มี คลาสล่าสุดมีแบบมีการร้องห่มร้องไห้กันไปบ้าง
อุ้ย
เล็กน้อย เพราะว่าแบบเหมือนพอเข้าถึงตัวละครแล้วเขาก็จะรู้ว่าตัวละครเป็นอย่างนี้ได้เจอตัวละครกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ trailer ออกมานี่คือเหมือนจะเป็นอะไรที่แบบ happy สนุกสนานอันนี้มีร้องไห้ด้วย
เขาเรียกว่าร้องไห้ปลื้มปิติแบบได้เจอแล้วเป็นอย่างนี้นี่เองอย่างเงี้ย
ใช่
ทีนี้พอแบบว่า trailer ก็คือโอ้โหยอดวิวแบบถล่มทลายมาก พอมาถึงใกล้จะเปิดกล้องอย่างนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะความกดดันของแต่ละคน
หุยสำหรับตีก็คือรู้สึกว่าต้องทำให้แบบดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุด
พูดดังๆเลย
อ๋อครับผมก็รู้สึกว่าเราต้องทำให้ดีกว่าเดิมอะครับแล้วก็ทำให้ดีที่สุดเลยวันนี้ เพราะว่าตอนที่ pilot คือได้กระแสตอบรับจากพี่ๆทุกคนแบบก็ดีพอสมควรครับใช่
อ่ะป๋อล่ะคะ
ครับก็รู้สึกว่าเหมือนตีเลยครับที่อยากทำให้ดีมากๆ ก็ตอนนี้คือเราเวิร์กช็อปแบบเข้มข้นสุดๆ
ใช่ครับ
ก็หวังว่าเปิดกล้องไปเราจะทำได้ดีแล้วก็ทุกคนจะชอบ
ครับ
อ่ะอยากฟังน้องๆใหม่บ้างหลังจาก trailer ออกไปแล้วคือทุกคนรอเรื่องนี้มากเลย พอเราได้แบบเข้ามารับบทด้วยเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกเป็นเกียรติครับที่ได้แบบเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้ ก็อยากจะแบบตอบรับความคาดหวังของทุกคนในการทำให้ดีที่สุดครับ
ส่วนตัวผมก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับแล้วก็ค่อนข้างตื่นเต้นที่ได้มาเล่นซีรีส์เรื่องเนี้ย
ตื่นเต้นเพราะอะไรตื่นเต้นเพราะอะไร
เพราะว่าก็เหมือนเป็นครั้งแรกด้วยครับที่ได้เล่นซีรีส์
อืม
ก็อยากตั้งใจมากๆให้ทุกคนออกมา แล้วก็ชอบผลงานของพวกผมครับ
อืม
ฝั่งนี้
อ่ะ
ครับ ก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าเป็นเรื่องแรกของผมด้วย
ครับ
ครับ ก็ผม
มีใครช่วยให้หายตื่นเต้นบ้าง มีใครช่วยนี่รุ่นพี่รุ่นพี่เลย
ครับ
รุ่นพี่ด้วย
ก็
เขาทำยังไงคะเขาทำยังไง
แกล้งผมครับ
ชวนคุยเขาเรียกชวนคุยชวนคุย
เขาเรียก entertain
ใช่ entertain
เราหายตื่นเต้นไหมคะพอแบบว่าตีแกล้ง
ก็ ก็หายตื่นเต้นครับเหมือนมีเพื่อนนะครับแต่เขาเป็นพี่
อืม อืม
ครับ ก็ พยายามทำออกมาให้เต็มที่ครับแล้วก็ ตั้งใจมากๆครับ
อืมครับ
ทางนี้ป่ะคะ
ครับก็ค่อนข้างตื่นเต้นครับแล้วก็รู้สึกน่าจะเป็น ซีรีส์เรื่อง แรกด้วยที่เป็นซีรีส์ใหญ่ขนาดนี้ครับ
อืม
พี่อ๊อฟเตรียมตัวปั้น น้องๆหน้าใหม่อีกแล้ว
ครับ
ยังไงคะ
ครับก็จริงๆก็ โอ้พูดยากจังเลย <laughs> ก็เขาเรียกว่าไงครับเราชอบนะกับการที่ร่วมงานเด็กใหม่ๆเพราะเรารู้สึกว่าเขา
<laughs> โอ้ ครับ
มันมีอะไรให้เราแบบ ได้ค้นหาแล้วก็เป็นความ
อ่า
fresh ที่่คิดว่าทั้งตัวทีมงานเองหรือตัวคนดูเองอ่ะจะได้สิ่งเนี้ยกลับไป
ใช
เราคาดหวังไหมก็ ส่วนตัวก็คาดหวังนะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่แบบทุกคนรอคอยเยอะมากๆเลยเราแบบนักแสดงก็ใหม่ยกแผงครับแต่เราสนุกกับมันจริงๆถ้าเกิดในฐานะทีมงานนะมัน challenge ตัวเราด้วยว่าเราจะสามารถทำให้เด็กๆอ่ะเขาเติบโตไปได้แค่ไหนส่วนตัวก็รู้สึกว่า
อื ม
มันน่าสนุกครับเลยตัวเนี่ยตัวสองคนนี้น้องๆก็เขาก็แบบเป็นเรื่องแรกที่ได้ไปรับบทนำเหมือนกัน
จริงครับ
ดังนั้นอ่ะเหมือนทุกคนก็คือใหม่หมด ก็มาดูกันว่า เราจะทำมันได้ไหมแต่ว่าเชื่อว่าทำได้เพราะว่าเห็นความตั้งใจของทุกคนรวมถึงตัวทีมงานด้วยครับ
ครับผม
อย่างผู้กำกับเองก็คือพอเป็นแบบว่าเด็กใหม่หมดแล้วมาแบบป๋อตี เหมือนเขาแอบกังวลแล้วบอกว่าต้องมาแบกเรื่องนี้ไหมหรือยังไงอะไรเงี้ยผู้กำกับว่าไงคะ
ไม่แบกนะก็คิดว่าตอนนี้ ไม่น่าจะเรียกว่าแบกเรียกว่าสนุกกับทุกวันที่ได้ทำดีกว่าตอนนี้ก็ทุกเวิร์กช็อปก็ไม่ได้มีความกดดันอะไรแล้วก็มีแต่ความสนุก
อืม อืม
แล้วก็ คิดว่าตอนนี้ทีมงานก็เตรียมงาน มากแล้วแบบ พร้อมแล้วจริงๆอ่ะเราสามารถแบบเปิดได้เลย เลยแหละแต่ว่า
นี่พูดขนาดนี้คาดหวังแล้วนะว่า
เราจะมี
ออกจากนี้ปุ๊บเปิดเลย
โอ้โห
มาอ่ะมันก็เปิดเลยแต่ว่าจะมีการติดงานอะไรเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยก่อนพอเข้าช่วงเวลาที่เปิดได้เราก็จะเปิดเลยก็คิดว่าน่าจะเป็นประมาณ
ครับ
กลางเดือน
กลางเดือนนี้
กลางเดือน
ประมาณกลาง
แล้ว
กลางเดือนนี้
เดือน
แต่เด็กเขากำลังมานี่ต้องขอคิวไหมคะต้องขอคิวเขาไหม
เราวางคิวไว้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
มันคือการจัดสรรเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ใช
ใช่ไม่ก็คิดว่ามันไม่น่าจะกระทบเรื่องเด็กแล้วก็เรื่องด้วงหรือเรื่องไหนเลยเพราะว่ามีการวางทุกอย่าง
่
ไว้อย่างดี
อืมอืม
มีคิวน้องมีคิววางไว้ทุกอย่างอย่างดีแล้วก็รู้ว่าตรงนี้ต้องซ้อมอะไรตรงนี้ต้องเวิร์กช็อปอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้ดีบางทีน้องก็เต้นมาแล้วก็มาด้วงหรือไปด้วงแล้วก็ไปเต้นอะไรอย่างเงี้ย ทำงานเสร็จก็แบ่งคิวกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคิดว่าเพียงพอแล้วสำหรับการนะ
อืม
นะคะ แต่ว่าพี่ออฟพอแบบมีน้องใหม่เข้ามาเนี่ยเหมือนหลายๆคนคาดหวังว่าด้วยความที่เราแบบปั้นเด็กใหม่มาป้าตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออทั้งสี่คนเขาฝากความหวังไว้ไหมคะ
อันนั้นต้องถามน้องแต่คิดว่าทุกคนก็ต้องคาดหวังครับผมว่า
ใช
ก็จริงๆผมก็คิดว่า
่
ถ้าซีรีส์ออกมาดีอ่ะผมว่าทุกคนก็จะดังไปด้วยกันแล้วเราก็มั่นใจมากว่ามันน่าจะออกมาแบบทุกคนประทับใจเพราะตัวผมเองอะผมไม่ได้เป็นผู้กำกับเรื่องนี้แต่ว่าคือ พยายามแบบติดตามใน process ต่างๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนุกมากๆครับแล้วแบบคือจริงๆหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นซีรีส์แบบว่าเหมือนที่เราเคยทำหรือเปล่าอะไรเงี้ยรักใสๆอะไรเงี้ยซึ่ง ผมคิดว่ามันก็ใช่แต่ว่ามันมีรายละเอียดอะไรหลายอย่างในนั้นน่ะที่สำหรับผมว่ามันไม่เคยทำมาก่อน
อ่า
แล้วก็ ถ้าทุกคนเห็นใน trailer อะเนาะมันยิ้มตลอดเวลาแต่ว่าทุกคนอะยืนยันกับผมว่ามันคูณนั้นไปอีก
อืม
เป็นไงกดดันไหม
<laughs> กดดันเลยนะ
ตอนนี้เกรงแล้ว
ใช่แต่ว่าน่าจริงแล้วว่าเราก็มีทีมที่เป็นที่ปรึกษา ของบทด้วย
<laughs> อ่
ใช่
อีกอันนึงผมก็คุยกับเขาเขาก็บอกว่าเฮ้ยแบบสนุกมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถามน้องๆเองนะครับโดยเฉพาะเนี่ยฮะตี๋ตี๋
า
- ป๋อ เขาก็ เขาเรียกว่าไงเขาอินกับเรื่องนี้มากๆใช่ก็เลย่
ใช
รู้สึกว่าถ้าทุกคนทำงานอย่างสามัคคีเป็นทีมคิดว่าเนี่ยพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็น เด็กแบบว่าเพิ่งแรกเกิดหรืออะไรก็น่าจะปังมาด้วยกันครับ
ครับ
อย่างคุณก้าเองเนอะอย่าง
เพิ่งจะเก็บ
ป๋อกับตี๋ตี๋เนี่ยเขาก็เหมือนร่วมงานกันมาเยอะมากความสนิทความอะไรพวกเนี้ยเคมีจนถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะก่อนที่จะเปิดกล้อง
เคมีจนถึงตอนนี้ก็คิดว่ามีบางอย่างที่ พัฒนาขึ้น
อ่า อุ๊ยอยากรู้แล้วอยากรู้แล้วเออ
ก็พยายามดูในสื่อเนาะพยายามดูในสื่อว่าแบบเอ้ยเขาไม่แบบเขาจะจับตัวเขาก็จะเป็นแบบ
อ๋อ
คือเนี่ยคือป๋อตี๋ตี๋เขาจะมีความแบบ เกรงใจอะไรงงงี้
ใช่
เออ
แต่บอกเลย
ยังเกรงใจจะแตะตัวกันอยู่อีกเหรอ
สิ่งที่
เกรงใจเกรงใจ
ใช่สิ่งที่ไม่ได้เห็นในสื่อต่างๆเหล่านั้น
ก็คือ
เชิญชมที่ด้วงค่ะ
<laughs> อ๋อ
หรือด้วงจะทำให้เขา
อุ๊ย
เอ้ย
แบบสนิท
อ๋อ
กล้ากันมาก
อ๋อ
พี่
ขึ้น
โอเค
อ๋อม
อะไรอย่างนี้
อ่าใช่
ตื่นกระเต้นเลย
ใช่ตื่นเต้นเลย
ใช่ ใช่จริงๆแล้วก็คิดเป็นเพราะว่าด้วยตัวบทของนิยายด้วยแหละที่มันมีการพัฒนาไปเป็น
เออ <laughs> ครับ
step step ที่ทำให้น้อง
ใช่ใช่
ที่น้องต้องค่อยๆขยับความสัมพันธ์
ใช
นะฮะ
ซึ่ง่ก็คิดว่าก็จะทำให้คนดูสนุกกับสิ่งนั้นนิยายเขียนมาดีมากค่ะแล้วก็
เออ
นักเขียนก็มีการให้ความช่วยเหลือ
อืม
ด้วย paper ข้อมูลนักแสดงต่างๆอย่างเงี้ย
อืม
ได้เยอะอยู่แล้วก็ต้องขอบคุณนักเขียนด้วย
ครับ
ใช่ต้องขอบคุณด้วย
เนาะ ไม่งั้นน้องจะวิเคราะห์ตัวละครได้ไม่ถึงนี้เลยเพราะ
ขอบคุณครับ ใช
แล้วเขาให้
่
ว่าข้อมูลเหล่านั้น
แบบแล้วเขาก็ให้แบบอิสระทางความคิดอะไรใดๆด้วยครับ
ใช่
ก็คือน้องๆสองคนก็คือมีส่วนร่วมเรื่องของตัว character ตัวละครด้วยใช่ไหม
ก็คือมี base ฐานเป็น character ตัวละครจากนิยายค่ะ แล้วก็มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นในแง่มุมต่างๆ
อืมอืม
จากนิยาย เพราะว่าตอนที่เราซื้อนิยายเราก็คุยกับเขาเขาก็บอกว่าเขาเตรียมเรื่องนี้เพื่อจะเป็นซีรีส์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วจากนั้นเขาก็จะมีการเขียนที่แยบยลที่ใส่ทุกอย่างขึ้นมาเพื่อให้นิยาย เพื่อให้ต่อเติมได้อะไรเงี้ยแล้วก็แต่ก็ยังอยู่ในทางของเขา
ครับ
ได้อย่างถูกต้องอะไรแบบนี้
ครับผม
ก็คิดว่า เราพร้อมแล้วละค่ะ เราพร้อมแล้ว
เมื่อกี้บวงสรวงนี่คือแค่เขาแบบสบตานี่กรี๊ดกันแบบสนั่นแล้วนะ เพราะฉะนั้นด้วงต้องมากกว่านี้แล้วใช่ไหม
ยาดมไหมคะ
อุ้ย
ต้องกี่โหลต้องเหมาโหลไหมยาดม
ถ้าเหมาโหลแล้วถ้าลองเข้าด้วงดูสักด้วงกับเธอดูสัก product หนึ่งจะรู้ว่าคุ้มมากเลยนะคะ
จริง
เพราะว่าจะได้ใช้สิ่งนี้จะได้ สุดๆเลย
จริงครับก็ยังเหมือนเดิมอย่างเช่นเมื่อกี้บวงสรวงข้างบนก็แบบแดดออกอะไรอย่างงี้ก็สามารถครีมเข้าได้เลย
เมื่อวานขายต่อ
จะขายต่อขายต่อขายต่อ
ขายต่อ
ครับ
อ่ะน้องๆเด็กใหม่อยากจะฝากอะไรแบบเหมือนให้แฟนๆเขาเปิดรับเราเข้าอยู่ใน ดวงใจบ้าง <laughs> อ่ะลอง
ออนออน
ก็ผมยูนะครับรับบทเป็นคิม เป็นเพื่อนของชินครับผมก็จะเป็นตัวละครที่คอยให้คำปรึกษาชิน ก็พยายามสุดๆครับกับเรื่องนี้ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับมันแล้วก็ฝากด้วยนะครับผม
เออมีท่าแบบว่าอ้อนๆนะมีท่าใส่กล้องหน่อยนะเออ
มามี
เป็นทุกคน
อันนี้คือของทุกคนใช่ไหม
เขาทำเลยอยากทำบ้าง
ตี ตีสอนมาตั้งแต่ ประมาณ 4 เดือนที่แล้ว
ตอนนี้ก็คือจับแก้มเหมือนกัน
ใช่
ก็จะประมาณนี้ค่ะ ถ้าตี๋ตี๋เลี้ยงทุกคน
เรียนกันทั้งเรา
เรียนกันทั้ง
เราว่ายังไงบ้าง
ครับก็ชื่อทีนะครับ ก็รับบทเป็นโต้งครับ เป็นเพื่อนของชินเหมือนกันครับ แล้วก็ ตัวผมก็เป็นคนที่สร้างสีสันให้กับกลุ่มนี้ครับ ก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามแล้วก็ฝากผมไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ
ท่ามาแล้วท่ามาแล้ว
ผมมัมหมี่ด้วยแล้วกันครับ
อ่ะน้องใหม่ก่อน
ครับ ก็ชื่อเวฟครับ รับบทเป็นแปะเพื่อนซีของด้วงครับ
ครับ
ก็
เพื่อนซีเพื่อนซี
ก็
เพื่อนซีเลย
เป็นสาย support ครับ สร้างสีสันให้
หมูแดงหมดเลย
ชีวิตแปะ ครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับ
ห้าท่าห้า ทางนี้เร็ว
น่ารักครับเบฟ อ่ะ อ่า
ครับ สวัสดีครับ ชื่อน็อตครับ รับบทเป็นเจมี่ครับ
ครับ
ก็จะเป็นเพื่อนของด้วงเหมือนกันครับ
เหมือนกัน
ก็จะเป็นคนที่คอยช่วยด้วง
ครับ
คอย support แล้วก็สร้างสีสันด้วยครับ
อ่า ใช่
อ่าทา
ถ้ายังไง
ยังไงอ้อนยังไง
อ่า อ่า
อ่ะสองคนนี้
สองคนนี้ยังไง
มาสองคนนี้มาสองคนนี้
สองคนนี้ยังไง
อุ้ยแกอ้อนโดนอันนี้เหรอ
นี่ยังไม่โดนยังไม่โดน
โดนได้
อ่ะ โดนได้โดนได้อ่ะสวัสดีครับชื่อตี๋ตี๋นะครับผมรับบทเป็นด้วงครับ
สวัสดีครับชื่อป๋อนะครับรับบทเป็นฉินครับ
อ่า
มีท่าคู่ไหมอ่ะ
มีท่าคู่ไหม
ไหนๆทุกคนก็มีท่าอย่างนี้แล้วคิดว่าพ่วงกับผู้จัดต้องมีไหม
ใช
อุ้ย
่
จริงผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ฟัง
เร็ว
ฟังนะ โอเคขอแถลงข่าวล่มเรือค่ะ
อย่า
เพราะว่ารู้นะว่าตอนที่บวงสรวงเมื่อกี้ข้างบนน่ะ
อุ้ย
พอมีเทียนจุด แค่บวงสรวงเทวดาค่ะ
อุ้ยผมเห็นเหมือนกันพี่ก้า
ตีตีกำลังพูดกับพี่ป๋อเลยว่าแบบ
อ่ะเอานะไม่นั่นใช่ไหมไม่เดี๋ยวโชว์
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวอัพโหลดเลยนะตีปอปอตีเนี่ย
อ่ะ อ่ะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
แล้วแผนของเรื่องนี้คือเปิดกล้องแล้วได้ดูปีนี้เลยไหมคะ
อ่า
น่า
ก็ตั้ง
ยิงคำถามเก่งมาก
ยิงเก่งมาก
เออ
ลวงรับตับแตกปะเนี่ย
ก็ plan ว่าปีนี้ละกัน
อ่
อ่า
ก็รอติดตาม
า
พี่ออฟต้องถามเลยไง
ครับ
ใช่
เพราะเป็นคนที่ spoil ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่มีใคร spoil ได้เท่าเธอเพราะว่าอะไรทุกคนกลัวห้องดำหมดค่ะ
เข้าเองได้ไหม
ได้ดูแล้วแน่นอน
ปีนี้คาดหวังนะครับว่าจะได้ดูถ้า plan ไม่เปลี่ยนแต่ถ้า
คาดหวังคาดหวัง ใช
plan เปลี่ยนก็ปีหน้า
่ เออ
ต่อ
เพราะว่าอำชาติตัดสินใจคนเดียวไม่ได้มันก็จะมีแบบ
แต่ว่า ใช่มันโดยองค์รวมใดเอ่ยแบบ
ใช่ องค์รวมองค์รวม
แบบ แบบช่องแบบเชิงอะไรอย่างเงี้
ช่องเชิง
ครับ
ย
สปอนอะไรอย่างงี้แต่ว่า <laughs> แผนไว้ว่าปีนี้
ปีนี้พยายามปีนี้ค่ะ
ครับ
ใช่ครับก็ฝากแฟนๆทุกคนด้วยช่วยแบบ
ครับผม
support
ให้ support จะได้
ครับ
จะได้ดีไวๆถูกต้อง
ไวๆได้ดูไว
อ้าว
เฮ้ย อ้อนหน่อยอ้อนอ้อนหน่อยครับอ้อนอ้อนอ้อน มามี
มามีฝาก support ด้วยนะคะ
ต้องช่วยกันทุกคนต้องช่วยกันทุกคน3 2 1
มามี อ่ะแต่ว่าไม่ใช่เฉพาะหมามีนะคะ แบบทุกโพ
ทุกโพครับ
คุณปู่คุณตาคุณย่าคุณยายสามารถคุณป้าคุณน้าคุณอาพี่สาวสามารถมาดูได้แล้วก็ support กันได้นะคะ
ใช่ครับ เหลือโพลหนึ่งอะ
ฮะ อีกโพลหนึ่งอ่ะ
อืม
คือเก็บไว้
อ๋อ
<laughs> อ้าว เงียบเลยอ้าว
อ่ะ
ครับก็คือก็ฝากซีรีส์ด้วงกับเธอด้วยนะครับผมครับ
ฝากด้วยนะครับ ก็ เราจะทำให้เต็มที่ครับทุกคน
อ่า
โอเค ขอบคุณค่ะ